ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการ ฉลองอยากเล่า ตอน เล่าเรื่องผี ที่ผมบันทึกไว้ บันทึกคนเห็นผี ผีมีจริงหรือไม่ คนตายแล้ววิญญาณไปไหน ทำไมจึงมีบางคนเห็นผีเป็นประจำ แต่หลายคนไม่เคยเห็นเลย ทุกข้อสงสัยเหล่านี้มีคำตอบใน บันทึกคนเห็นผี ถอดความจากหนังสือของฉลอง เจยาคม เล่าเรื่อง โดย ฉลอง เจยาคม ตอน บทเริ่ม คำชี้แจงของ ผู้เขียนและผู้เล่าเรื่องบันทึกคนเห็นผี หลายปีมาแล้วที่ผมเกิดไปหลงไหลได้ปลื้มกับการเขียนหนังสือ และได้อาศัยรายได้จากการนี้เลี้ยงชีพในบางช่วง ได้มีโอกาสเขียนหนังสือออกไปพอสมควรหลายแนวหลายแบบ แต่ถ้าจะให้สรุปเพื่อแยกประเภทให้ชัดเจน ก็แยกออกมาเป็น3ประเภท คือ 1. งานเขียนที่เกิดจากจินตนาการล้วนๆ 2. งานเขียนที่เกิดจากความจริงผสมจินตนาการ และ 3. งานเขียนที่เป็นความจริงล้วนๆ ในเรื่องบันทึกคนเห็นผีเป็นงานเขียนที่เกิดจากความจริงล้วนๆ แต่ก็อาศัยชั้นเชิงทางวรรณศิลป์มาเล่าความ เพื่อให้ท่านผู้อ่านได้อ่านได้ง่ายขึ้น และพยายามให้มันเป็นหนังสือมากที่สุดแทนที่จะเป็นเรียงความหรือเป็นบันทึกส่วนตัว หนังสือเล่มนี้ใช้เวลาในการเขียนไม่นานนัก แต่ผมใช้เวลาตัดสินใจค่อนข้างนานกว่าเล่มอื่นๆ ทั้งนี้เพราะว่ามีความกลัวสองอย่าง คือกลัวอายและกลัวการตำหนิ แต่ความที่อายุสูงขึ้นและบังเอิญสมองพัฒนาไปตามอายุ สมองที่พัฒนาแล้วนั้นเตือนให้เข้าใจว่า ความจริงบางอย่างไม่ใช่เรื่องที่ควรอาย การตำหนิก็ใช่ว่าจะสร้างความหายนะให้กับชีวิตเสมอไป บันทึกคนเห็นผีจึงถูกเขียนออกมา บันทึกคนเห็นผีที่จะนำเสนอนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณ และความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ที่ตัวผมเองทุ่มเทเวลาลงไปศึกษาค้นคว้า ทั้งจากตำรับตำราจากการสัมมนา สนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่น และประสบการณ์ตรงของตัวเอง บันทึกคนเห็นผี จะนำเสนอเป็นตอนๆ ซึ่งจะเริ่มจากตอนหน้าเป็นต้นไป ถ้าคุณ ผู้ฟังสนใจก็ติดตามรับฟังได้เป็นตอนๆตัดไปครับ ทีนี้ขอทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ที่มาหรือความตั้งใจในการเขียนและนำเสนอหนังสือเรื่องบันทึกคนเห็นผีของผมนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรและมีเป้าหมายเป็นอย่างไรนะครับโดยจะขอเริ่มจากบทนำก่อนครับ บทนำที่ผมได้เขียนเอาไว้มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าท่านไม่ชอบอ่านเรื่องวิญญาณหรือการเวียนว่ายตายเกิดเผลอมาเปิดหนังสือเล่มนี้เข้าก็รีบวางเถอะครับ เพราะเนื้อความในหนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องประสบการณ์ทางวิญญาณหรือการเห็นผีล้วนๆ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งที่มุ่งเอาความตื่นเต้นหรือความสนุกสนานเป็นสำคัญ หากแต่ เป็นเรื่องจริงในชีวิตอันผิดปกติของใครบางคน ใครคนนั้นก็คือผมเองฉลอง เจยาคมครับ ชายไทยธรรมดาธรรมดาที่มีวิถีชีวิตเหมือนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ แต่กลับมีวิญญาณผิดแปลกไปจากคนอื่น ความผิดแปลกนั้นหาใช่ความภูมิใจหาใช่ความวิเศษที่ทำให้ชีวิตพิเศษหรือดีไปกว่าคนอื่นในทางตรงกันข้าม กลับสร้างสิ่งที่เรียกว่ารกใจให้ตลอดมา ความผิดปกติที่ว่านั้นก็คือการที่เห็นผีเป็นอุปนิสัยหรือเป็นอาจิน การเห็นผีที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ผ่านการฝึกฝนไม่ว่าทางกายหรือทางจิต และไม่ใช่แบบร่างทรงที่อาศัยความวิเศษใดๆสิ่งที่ผิดปกติ นี้มันติดตัวมาแต่เริ่มจำความได้แล้ว และยังคงอยู่ตราบเท่าปัจจุบัน ฉะนั้นสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องนี้ หรือท่านที่อดทนอ่านมาจนถึงบรรทัดนี้ และคิดจะอ่านต่อไป ผมขอออกตัวเสียที่ตรงนี้ก่อนเลยว่า เรื่องที่จะเขียนเล่าให้ท่านอ่านต่อไปนี้ อ่านจบแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท่านวิเศษขึ้น อาจจะให้ประโยชน์กับท่านบ้าง ก็ในแง่ของเรื่องวิญญาณ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากที่ท่านเคยอ่านหรือเคยได้ยินมา และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อจะยกฐานะตัวเองว่าวิเศษ มีตาพิเศษที่เห็นผีได้ จินตนาการเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่อาศัยกลวิธีการเขียน เพื่อให้เรื่องอ่านง่ายขึ้นเท่านั้น ถ้าท่านทนไหวและรับได้ ก็ขอเชิญอ่านต่อไปเถอะครับ ในชีวิตผมมีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้คนอื่นฟัง แต่พิจารณาดูแล้วเห็นว่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้ และก็มีอีกหลายเรื่องที่ไม่อยากจะเล่า แต่คนอื่นก็เฝ้าถาม มีหลายเรื่องที่อยากจะจำ แต่ก็จำไม่ได้ ในขณะที่หลายเรื่องอยากจะลืม แต่กลับมีเหตุให้จดจำหรือระลึกถึงอยู่เรื่อยๆ เรื่องความผิดปกติทางวิญญาณหรือการเห็นผีเป็นปกตินี้ ผมพยายามปกปิดมานาน สำหรับคนที่รู้จักผมเมื่อโตแล้ว น้อยคนจะรู้ว่าผมมีความผิดปกติตรงนี้ สาเหตุที่ผมต้องปกปิดเรื่องนี้ก็เพราะช่วงหนึ่งของชีวิต ผมรำคาญกับเสียงหัวเราะเย้ยหยัน รำคาญกับสายตาที่มองเหยียดราวกับผมเป็นคนบ้า เสียใจกับคำแนะนำของผู้ที่ผมหวังจะพึ่งพิง แต่กลับมองเราว่าเป็นโรคประสาท สร้างภาพหลอนขึ้นมาให้กับตัวเอง ทั้งที่ชีวิตผมจนป่านนี้แล้ว ผ่านการตรวจสมองอย่างดี ก็ไม่พบว่ามีส่วนไหนที่จะส่อให้เป็นโรคประสาทได้ หมอที่ตรวจกลับชื่นชมว่าผมมีหยักสมองถี่กว่าคนจำนวนมากที่เขาเคยเช็คสมอง นั่นหมายถึงว่าผมมีความจำที่ดี แม้ในความเป็นจริงจะเลอะเทอะเฟอะฟะไปบ้าง แต่ผมก็อดจะภูมิใจกับคำชมนี้ไม่ได้ แต่ที่เล่าเรื่องนี้ก็หาใช่เพราะความภูมิใจตรงนั้น หากเพียงจะบอกว่าผมผ่านการเช็คประสาทมาเรียบร้อยแล้ว ด้วยความสัตย์จริง ก่อนหน้านี้หลายปีผมไม่คิดจะเอาเรื่องนี้มาเขียนเล่าให้ใครอ่านเลย เพราะในโครงการเขียน งานเขียนของผมมีเรื่องที่อยากจะเขียนอยู่มากมาย และผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้เขียนออกไปแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองวิเศษขึ้น แถมน่ารำคาญเสียด้วยซ้ำ และด้วยความสัตย์จริง ผมอยากจะลืมเรื่องเหล่านี้เสียด้วยซ้ำ แต่หลายครั้งมีเหตุให้ต้องจดจำ และจนแล้วจนรอดก็เกิดมีหลายสาเหตุที่ทำให้ต้องตัดสินใจเขียนเรื่องนี้ สาเหตุแรกเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้สักประมาณ2 เดือน มันเกิดขึ้นในวันที่ผมเดินทางกลับบ้านเดิม ซึ่งผมจากมาและไม่ได้กลับไปเยี่ยมเกือบ 20 ปีแล้ว ที่นั่นก็คือที่ที่ผมใช้ชีวิตวัยเด็ก ก่อนจะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากเด็กน้อยวัย 14 ปี สู่สามเณรน้อย และใช้ชีวิตอยู่ในผ้าเหลืองเกิน 10 ปี ก่อนจะตัดสินใจออกมาตะลุยโลกฆราวาสได้อีก 10 กว่าปี ในหมู่บ้านที่ผมใช้ชีวิตวัยเด็ก ตอนนี้ไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของผมอาศัยอยู่แล้ว ญาติพี่น้องของผมโยกย้ายกันไปหมดแล้ว ผมจึงไม่ค่อยกลับไปที่นั่นอีก เหตุผลเดียวที่ทำให้ผมกลับหมู่บ้านนั้นอีกครั้งก็คือคำมั่นสัญญาในวัยเด็ก ที่ผมได้ให้ไว้กับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งมีพระคุณกับผมอย่างเหลือคณา นั่นคือลุงคล้าย ลุงคล้ายเป็นพ่อสามีของพี่สาวผม หรือพ่อของพี่เขย ลุงคล้ายไม่ใช่ญาติ แต่เพราะความทุกข์ยากแร้นแค้นวัยเด็ก ผมต้องไปพึ่งพิงบ้านท่าน แม้ว่าท่านเองจะลำบาก แต่ด้วยความเมตตาก็ยังอุตส่าห์รับเลี้ยงผมไว้ ครั้งหนึ่งมีเพื่อนบ้านผู้หวังดี แต่ขาดเมตตาธรรมพูดกับท่านว่า ลูกตัวเองก็จะเลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้ว ไปอาบน้ำหาบข้าวเลี้ยงลูกชาวบ้านอยู่ทำไม ลุงคล้ายตอบเพื่อนคนนั้นว่า ถือว่าทำบุญสงสารมัน มันโตขึ้นข้าตายลง มันมาช่วยหงามโลงไปเชิงตะกอนก็ยังดี ผมได้ยินท่านตอบเช่นนั้น วันหนึ่งเห็นสบโอกาสก็บอกท่านว่า เมื่อผมโตขึ้น ผมจะช่วยหงามโลงศพลุงไปเชิงตะกอนเอง อย่าคิดว่าผมพูดภาษาเด็กสอพลอชาตินี้ไม่ว่าชีวิตจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไร ผมไม่เคยคิดสอพลอใคร สิ่งที่ทำไปล้วนเกิดจากใจจริงเสมอ ผมพูดคำนี้ตั้งแต่อายุไม่ถึง10 ขวบ และก็ถือเป็นสัญญาในเวลาต่อมา ในวัยเกือบ30 ผมดั้นด้นไปเยี่ยมลุงคล้ายที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งได้ข่าวว่าแกไปอาศัยอยู่กับลูก วันนั้นผมได้เรียนกับแกว่ายังจำคำพูดของผมในวัยเด็กได้ไหม และผมสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ลุงตายลงวันไหน ไม่ว่าผมจะอยู่มุมใดของโลกเว้นแต่ เว้นแต่ตายหรือติดคุกอยู่ ผมจะไปทำตามสัญญาที่ได้ให้ตอนนั้นให้จงได้ เรื่องนี้ลูกหลานของลุงคล้ายทุกคนรู้ เมื่อลุงคล้ายเสียชีวิตลง พวกเขาจึงพยายามติดตามส่งข่าวให้ผมทราบ จนเมื่อลุงคล้ายเสียชีวิตลงในกลางปีพ.ศ. 2545 ด้วยคำมั่นสัญญาดังกล่าว ผมจึงได้กลับไปบ้านเดิมแห่งนั้นอีกครั้ง ภาพและเรื่องราวแต่วัยเด็กของผมย้อนกลับมามากมาย โดยผ่านการเล่าทบทวนความหลังของผู้เฒ่าผู้แก่และเพื่อนฝูงที่เคยเล่นด้วยกัน หลายเรื่องไม่มีประโยชน์ที่จะนำมาเล่าต่อตรงนี้ แต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าวันนั้นพูดถึงกันมาก มากจนทำให้ผมคิดได้ว่ามีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นที่นั่น ซึ่งผมพยายามลืม เรื่องที่ว่านั้นก็คือการเห็นผีในวัยเด็กของผม เพื่อนฝูงหลายคนเมื่อทราบว่าผมไปในงานศพนั้นก็มาดักเจอ แต่ละคนทักทายด้วยคำขึ้นต้นที่แตกต่างกันออกไป แต่แต่ละคำทำให้ภาพในวัยเยาว์ของผมหวนคืนมา เช่น เป็นไงหายหัวไปเลยนะมึง มีลูกมีเต้าหรือยัง กูนึกว่าตายจากกันซะแล้วไอ้ห่าทำตัวเหมือนไม่มีเพื่อนเลยนะมึง จากไปแล้วไม่เคยกลับมาเยี่ยมกันเลย อีกคนว่า ยังผอมเหมือนไม้เสียบผีเหมือนเดิมใช่นะมึง และอีกมากมายหลายคำทักทาย แต่คำทักทายหนึ่งที่ทำให้ผมสะดุ้ง และเป็นเหตุให้ต้องตั้งวงคุยกันด้วยเรื่องในวัยเยาว์ของผมอย่างเป็นเรื่องเป็นราว นั่นคือคำทักทายของเพื่อนคนหนึ่ง ที่ตรงดิ่งเข้ามาตบบ่าแล้วถามว่าเป็นไง เดี๋ยวนี้มึงยังเห็นผีอยู่หรือเปล่าวะ และมันก็เล่าย้อนเชิงอวดคนอื่นว่าตอนเด็กๆเราสนิทสนมกันมากจริงๆ เนี่ยนะตอนเด็กๆมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เห็นแต่ผี เวลาตามมันไปที่ไหนกูงี้พลอยกลัวไปด้วยเลย ด้วยไปกับกูมันก็บอกว่าเห็นผีเห็นผีใครนะเพื่อนอีกคนเอาด้วย โดยงานไปถามอีกคน ยายเพียรไงยายเพียรไอ้ชอบเพื่อนซีวัยเด็กซึ่งปัจจุบันเป็นคุณพ่อลูกสามนึกขึ้นได้ เออใช่ใช่ใช่ยายเพียรแต่มันแปลกนะเว้ยมันบอกว่ายายเพียรมาบอกมันว่าแกซ่อนโฉนดที่ดินไว้ในกระบอกไม้ไผ่บนลอมข้าวเพราะพวกลูกๆยายเพียรไปหาเจอจริงๆพี่ขาวเพื่อนรุ่นพี่ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้แม่นยำถามจริงๆแต่ว่าตอนนั้นเอ็งเจอผียายเพียรจริงๆเหรอไอ้ปรงเพื่อนหัวดื้อผู้ไม่เคยเชื่อผมมาตั้งแต่เด็กยังไม่วายสงสัย แล้วหลายคนก็ตีวงกันเข้ามา ทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่ รุ่นน้า ผลัดทบทวนพฤติกรรมแปลกประหลาดของผม โดยเฉพาะเรื่องเห็นผี คนโน้นจำตรงนี้ คนนี้จำเหตุการณ์นั้น วันนั้นข้างเมรุที่ไฟกำลังไหม้ร่างของลุงคล้าย ซึ่งผมและบรรดาลูกหลานของแกเพิ่งหามไปวางบนเชิงตะกอน บรรดามิตรแต่เยาว์วัยของผม ทั้งหลายต่างงัดเรื่องเก่าๆขึ้นมา คนที่แก่กว่าก็เล่าเรื่องที่ผมทำไว้ตอนที่ยังจำความไม่ได้ ถ้าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นสัก10 ปีที่แล้ว ผมก็คงจะไม่ใส่ใจจดจำมา แต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องวิญญาณ เพื่อพ้นทุกข์ทางใจในเรื่องผิดปกติทางวิญญาณของตัวเอง จึงมีความคิดว่าเราน่าจะนำเรื่องพวกนั้นกลับมาเขียนเล่าให้คนอื่นฟังบ้าง เพราะอย่างน้อยเรื่องที่ได้ทำไว้ในวัยเด็กมันก็บันเทิงไม่น้อย บางเรื่องตลกถึงขั้นขำไม่ออกเสียด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนั้นผมเองไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย นี่แค่เหตุผลแรกนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญ ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องนี้ส่วนตัวล้วนๆ เหตุผลที่2คือ หลังจากได้ชมภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์ เกิดความรำคาญในประเด็นที่ผู้สร้างเหล่านั้นนำมาเสนอ เมื่อนำมาเทียบเคียงกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณที่เราศึกษามา มันคนละโลกกันเลย ก็คอยอยู่ว่าเมื่อไหร่นักสร้างภาพยนตร์ หรือผู้ทำละครจะทำละครหรือสร้างหนังผีที่ให้สาระเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดด้วยมาสักเรื่อง แต่ประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว คงจะรอจนสิ้นลมหายใจก็ไม่ได้ชมแน่ เพราะละครปัจจุบันยังจำเป็นต้องยึดเรตติ้งเป็นหลัก เอาใจเอเจนซี่ไว้ก่อน ไม่สนว่าผู้ชมต้องการหรือรู้สึกอย่างไร เพราะละครโทรทัศน์เป็นเพียงของฟรี ไม่พอใจก็เชิญเปลี่ยนช่องเอาเถอะ แต่เปลี่ยนไปก็เจอแบบเดิมอีกนั่นแหละ จึงกลายเป็นของฟรีที่บังคับแจก เหตุผลข้อนี้ขออธิบายสั้นๆแค่นี้พอนะครับ เพราะหากเขียนยาวไปกว่านี้ ผมคงจะเหลือเพื่อนฝูงให้คบหากันน้อยลงแน่ เหตุผลที่3ครับ ได้ชมภาพยนตร์โทรทัศน์หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ทางวิญญาณจากหลายๆที่ พูดตรงๆ ชมแล้วหมั่นไส้และนึกขำในบรรดาผู้เล่าบางคน โดยเฉพาะดารา ซึ่งจำเป็นจะต้องมีเรื่องประสบการณ์ผีอย่างน้อยคนละเรื่องสองเรื่อง เรียกว่าเป็นปัจจัยที่5ของคนที่เป็นดาราเลยก็ว่าได้ และเรื่องที่เล่านั้นก็จับได้ว่าผ่านการปรุงแต่งเชิงจินตนาการทั้งสิ้น น้อยครั้งที่ฟังดูแล้วเข้าท่า ถูกต้องตรงตามหลักการเวียนว่ายตายเกิด หรือเรื่องวิญญาณที่ผมศึกษาค้นคว้ามา ซึ่งตรงนี้ขอทำความเข้าใจซะก่อนนะครับว่าผมไม่ได้หมายความว่าที่ผมรู้หรือศึกษามาถูก เรื่องที่คนเหล่านั้นเล่ามาผิดในทางตรงกันข้าม เรื่องที่ผู้คนเหล่านั้นเล่ามาอาจจะถูกก็ได้ และผมอาจจะไปศึกษาค้นคว้ามาผิดๆก็ได้ ส่วนที่ผมไปศึกษาค้นคว้ามาผิดหรือถูกอย่างไร ศึกษาจากที่ไหน ใจเย็นนิดนะครับ ผมจะเขียนเล่าให้ฟังแน่นอน และจะยกสาระบางส่วนมาเสริมให้ด้วย ด้วยเหตุผล3ประการดังกล่าวมา ผมตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น และขอออกตัวเสียอีกทีว่าไม่ได้ตั้งใจว่าสิ่งที่ตัวเองเขียนมาถูกต้อง เพียงแต่อยากจะเล่าอีกแง่มุมหนึ่งของความเชื่อในเรื่องนี้เท่านั้น สิ่งที่ผมเขียนเล่าไปทั้งหมดอาจจะผิด และเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังมาก่อนๆอาจจะถูก ขอให้ท่านผู้อ่านโปรดใช้วิจารณญาณเอาเอง นี่คือบทนำที่ผมได้เขียนไว้นะครับ ตอนต่อไปผมจะนำเสนอคุณผู้ฟังในเรื่องความผิดปกติทางวิญญาณของผมนะครับ ถ้าท่านสนใจรับฟังก็ขอเชิญรับฟังได้ในตอนถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ท่านรับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความเห็นอย่างไร อยากจะเสนอแนะอะไร ก็ขอเชิญแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่หากเป็นการขอคำตอบเป็นการส่วนตัว ก็ขอให้เขียนมาใน inbox ส่งมาใน Facebook ชื่อฉลอง เจยาคม ผมจะนำเรื่องประสบการณ์ทางวิญญาณทั้งหมดประมาณ 100 เรื่อง ที่เขียนไว้ในชุดบันทึกคนเห็นผี มาลงต่อเนื่องกันไปในช่องนี้ แต่เนื่องจากไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่นอนได้ หากท่านสนใจก็คงต้องกดติดตามในช่อง เพื่อจะมีการแจ้งทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่ๆ และหากท่านเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจและพอมีประโยชน์บ้าง ก็ขอเชิญกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และหากท่านประสงค์จะให้คนอื่นได้ร่วมรับฟัง ท่านก็สามารถกดแชร์ส่งต่อไปให้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ หวังว่าคงได้พบกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฉลอง เจยาคม